เรื่องย่อหนึ่งนาที Chris เด็กชายผู้หลงใหลในเกมปริศนา พบว่าชีวิตปกติธรรมดาของเขากลับเปลี่ยนไป เมื่อเขาถูกดึงเข้าสู่โลกคู่ขนานที่เต็มไปด้วยปริศนาและการผจญภัย ในโลกคู่ขนานนั้น มันเป็นเหมือนดินแดนย้อนยุคที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ และชาวบ้านผู้มีความเชื่อโบราณ ขณะนั้นหมู่บ้านกำลังตกอยู่ในภาวะอันตราย เมื่อเครื่องบูชาเทพเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองหมู่บ้านเอาไว้ ได้ถูกขโมยหายไป โดยไม่มีใครรู้ว่าจะไปตามคืนได้จากใคร Chris จึงอาสาขอช่วยแก้ไขปริศนานี้ และออกเดินทางพร้อมกับตัวแทนชาวบ้านอีก หก คน ไปตามเอาเครื่องบูชาเทพเจ้ากลับคืนมาให้ได้ ระหว่างเดินทางพวกเขาทั้ง เจ็ด คนต้องผจญภัยฝ่าสถานที่ที่พวกเขาไม่เคยไปมาก่อน ทั้งป่าน้ำพิษ ลำน้ำหมอกพรางตา ทุ่งบุปผามายา ทะเลสาบลวงตา หุบเขาสายฟ้าฟาด บ่อโคลนเดือดสีเลือด กวางสีฟ้าหัศจรรย์ และสะพานไม้เก่าที่อาจจะพังได้ทุกเมื่อ การผจญภัยสุดเข้มข้นนี้จะลงเอยเช่นไร ก็เชิญฟังกันต่อในเรื่องฉบับเต็มกันได้เลยนะคะ Chris เธอต้องทำการบ้านนะ คะแนนสอบเธอก็ไม่ดี แล้วดูสิ ยังแอบเล่นเกมปริศนาในหนังสือระหว่างเรียนอีก ขอโทษครับครู ปกติแล้ว Chris เป็นเด็กจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แม้ว่าเขาจะเบี่ยงเบนความสนใจจากการเรียนไปให้กับการเล่นแก้ไขเกมปริศนา ระหว่างทางเดินกลับบ้าน เขายังช่วยครูเก็บเอกสารที่หล่นพื้น ขอบใจมากนะ Chris ไม่เป็นไรครับครู ผมยินดีช่วยครับ แต่เธอต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้นะ Chris ชอบเล่นเกมแก้ปริศนาเป็นชีวิตจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นเกมกระดาน ปริศนาทางออนไลน์ หรือการถอดรหัสจากหนังสือเก่า เขามักใช้เวลาว่างไปกับสิ่งเหล่านี้เสมอ กลับถึงบ้าน Chris ไม่รีบร้อนทำการบ้านเลย แต่เลือกที่จะจดจ่อกับเกมปริศนาที่ค้างคาอยู่ เขามองเส้นทางเขาวงกตอย่างตั้งใจ พยายามหาคำตอบให้ได้ จู่ๆ เขาก็รู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงดูดเข้าไปในหนังสือ หนังสือเริ่มส่องแสงเร้นลับออกมา แล้วดึงเขาหายเข้าไปทั้งตัว ทันใดนั้น Chris ก็พบว่ารอบตัวเขาเปลี่ยนไป จากห้องที่บ้านกลายเป็นทางเดินที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์และกลิ่นดินชื้นๆ อย่างน่าประหลาดใจ เขามองไปรอบๆ ด้วยความตื่นเต้น Chris เดินต่อเข้าไปใกล้หมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลนัก ชาวบ้านที่เขาพบต่างแต่งกายด้วยเสื้อผ้าโบราณ พวกเขายิ้มแย้มอย่างเป็นมิตร แต่ในแววตาแฝงไว้ด้วยความกังวล เมื่อรู้ว่า Chris เป็นคนนอกที่หลงเข้ามา ผู้เฒ่าหัวหน้าหมู่บ้านก็เข้ามาต้อนรับเขาด้วยความอบอุ่น แววตาเปี่ยมไปด้วยความเมตตา Chris พูดคุยกับผู้เฒ่าไปเรื่อย จนผู้เฒ่าเล่ามาถึงสถานการณ์คับขันของหมู่บ้านเขาในขณะนี้
หมู่บ้านเรากำลังเผชิญกับวิกฤต เครื่องบูชาเทพเจ้าซึ่งปกป้องและช่วยให้พืชพันธุ์เติบโตถูกขโมยหายไป หากไม่ได้คืนมา หายนะจะมาเยือนในไม่ช้านี้
แย่เลยนะครับ
ไม่มีใครรู้ว่าเครื่องบูชาเทพเจ้าหายไปได้อย่างไร หรือว่าใครเป็นคนขโมย แต่ถ้าเราไม่นำมันกลับมาให้ได้ หมู่บ้านนี้จะต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติที่รุนแรงแน่นอน พวกเราทุกคนกำลังช่วยค้นหาเครื่องบูชากลับคืนมา
ผมขอเข้าร่วมการค้นหาด้วยนะครับ
อืม เอางั้นก็ได้ เจ้ามีใจกล้าหาญจริงๆ
Chris เริ่มทำตัวเหมือนกับเป็นนักสืบ สำรวจห้องที่เคยวางเครื่องบูชาเทพเจ้า ตั้งใจที่จะหาเบาะแสให้ได้ ดูนี่สิครับ มีขนนกประหลาดตกหล่นอยู่ที่นี่
ขนนกนี้ เฮ้อ ข้าจำได้ดี มันเป็นเครื่องประดับของเผ่าคนป่าจากหมู่บ้านอิมยานะ พวกเขาขึ้นชื่อการล่าสมบัติจากหมู่บ้านต่างๆ
งั้นเราอาจต้องไปตามเครื่องบูชาเทพเจ้าคืนจากที่นั่นนะครับ
ข้าขอมอบแผนที่นี้ให้พวกเจ้าทั้งหกคน ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านออกเดินทาง มันจะนำทางไปยังหมู่บ้านอิมยานะ
ผมขอไปด้วยคนนะครับ
จะดีเหรอ อืม แต่ได้สิเจ้าหนู
เมื่อกลุ่มของ Chris เดินทางเข้าสู่ป่าลึก บรรยากาศเริ่มทึบทึมชื้น หมอกบางๆลอยรอบตัว พวกเขาเจอกับต้นไม้รูปร่างแปลกประหลาด มีหนามแหลมยาวน่ากลัว หนามเหล่านั้นมีของเหลวสีม่วงซึมออกมา ทีบอลองแตะปลายหนามเบาๆ แต่ก็ต้องสะดุ้งเมื่อรู้สึกชาจากมือแพร่ไปถึงแขนอย่างรวดเร็ว หนามนี้มีพิษที่ทำให้ร่างกายไร้ความรู้สึกชั่วคราว พวกเราคลุมพันแขนและขาไว้ด้วยผ้าก่อนนะครับ จะได้ป้องกันหนามไม่ให้โดนผิวหนัง ทุกคนต่างทำตามคำแนะนำของ Chris อย่างระมัดระวังและชื่นชมเด็กน้อย แล้วเคลื่อนตัวช้าๆผ่านป่าที่เต็มไปด้วยหนามพิษ Chris ชี้ไปยังรอยเหยียบย่ำเก่าบนพื้น ซึ่งหนามแหลมบนพื้นถูกทำลายลงเล็กน้อย และแนะนำให้ทุกคนเดินตามรอยเหยียบเก่าอย่างระมัดระวัง บางจุดที่มีหนามหนาทึบมาก แม็กซ์ คนที่มีกล้ามเนื้อใหญ่แข็งแรง ใช้ไม้เขี่ยดันหนามออกไป เพื่อให้กลุ่มสามารถเดินผ่านไปได้อย่างปลอดภัย ส่วนเจนเป็นคนละเอียด คอยจับตาดูทางข้างหน้าให้อย่างระมัดระวัง เพื่อป้องกันไม่ให้ใครสะดุดหนามที่ซ่อนอยู่ในพุ่มหญ้า เมื่อพ้นจากป่าหนามพิษแล้ว ทุกคนต่างถอนหายใจด้วยความโล่งอก พวกเขามาถึงลำน้ำที่ใสสะอาดแล้วพักล้างเนื้อล้างตัวเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มียางไม้ที่เป็นพิษติดมา ขณะนั้น Chris มองย้อนกลับไปทางทิศหมู่บ้านที่เดินจากมา เขารู้สึกหนักอึ้งเมื่อเห็นท้องฟ้ามืดครึ้มด้วยเมฆหนาทึบ ราวกับหายนะกำลังคลืบคลานเข้ามาเงียบๆ เมฆแบบนี้เป็นลางบอกเหตุไม่ดี ตามตำนานถ้าเครื่องบูชาหายไป หมู่บ้านจะเจอกับภัยธรรมชาติ และนี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แซมกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าพวกเขาไม่มีเวลามากแล้ว หากไม่รีบตามเครื่องบูชากลับคืนมา หายนะอาจทำลายหมู่บ้านได้ เราต้องเดินทางต่อ รีบเอาเครื่องบูชากลับมาก่อนที่มันจะสายเกินไป พวกเขาเร่งออกเดินทางต่อโดยต้องข้ามลำน้ำแห่งนี้ไป ทว่ามันถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ หมอกสีขาวขุ่นที่ปกคลุมยาวไปตลอดเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ลมเย็นพัดมาทำให้ดูเหมือนหมอกกำลังหมุนวนไปมา ตามแผนที่แล้วเราต้องเดินเลียบไปตามลำน้ำนี้จนสุดทาง แต่หมอกหนามากนะครับ แล้วเราจะเห็นเส้นน้ำได้ยังไง <laughs> ลองสังเกตแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์บนผิวน้ำนี่สิ แสงจะช่วยชี้ทางให้ แม้จะมีหมอกมากแค่ไหนก็ตาม แซมผู้ชำนาญด้านการเดินป่าพูดสอนตักเตือน Chris หรี่ตามองไปที่ผิวน้ำและเริ่มเห็นแสงสะท้อนบางๆจากดวงอาทิตย์ชี้ทางให้พวกเขาเดินไปตามเส้นน้ำได้อย่างถูกต้อง พวกเขาเดินตามแสงสะท้อนบนผิวน้ำไป จนออกมาจากหมอกหนาทึบได้สำเร็จ ทุกคนรู้สึกโล่งใจที่หมอกเริ่มจางลงแล้ว เบื้องหน้าถัดไปคือทุ่งดอกไม้หลากสีสันที่เบ่งบาน กลิ่นหอมหวานอบอวลทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายและสงบลงชั่วขณะ แต่เดินไปสักพัก Chris เริ่มสังเกตเห็นบางคนเดินออกนอกเส้นทาง มีอาการเหมือนคนหลงละเมอเพ้อฝัน เขาเดาว่าน่าจะเป็นเพราะเกสรดอกไม้ที่สวยงามเหล่านี้ เพราะกลิ่นดอกไม้แรงมาก ทุกคน หยุดก่อนครับ ปิดจมูกและปากไว้ กันเกสรพิษจากดอกไม้ที่อาจทำให้เราหลงละเมอ พวกเราต้องจับมือกันไว้นะครับ อย่าให้ใครหลุดออกจากกลุ่ม ว่าแล้ว Chris ก็รีบจับมือแซมไว้แน่น เพื่อป้องกันไม่ให้หลงละเมอเพ้อเดินออกไปไกลอีก กลิ่นหอมเย้ายวนยังคงลอยคละคลุ้ง ทุ่งดอกไม้ที่งดงามกลับทำให้รู้สึกเหมือนหลงละเมออยู่ในความฝัน ห่างไกลออกจากความจริงไปเรื่อยๆ Chris เองก็มองเห็นภาพลวงตาเป็นบางครั้ง แต่เขาก็บังคับตัวเองไม่ให้เชื่อตาม พวกเขาเดินก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง ฝ่าผ่านทุ่งดอกไม้ที่ดูงดงามแต่ซ่อนอันตรายจากกลิ่นหอมหลอนประสาท ในที่สุดพวกเขาก็พ้นจากทุ่งดอกไม้และปลดผ้าปิดจมูกออกทันที สูดหายใจเข้าลึกอย่างโล่งอกที่รอดจากอันตรายมาได้ แซมยิ้มให้ Chris อย่างภูมิใจ พวกเขาเดินทางต่อจนถึงทะเลสาบใสสะอาดที่สงบนิ่ง สะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็น ใกล้ค่ำแล้ว พักที่นี่กันก่อนเถอะ คืนนี้เราจะได้มีเวลาเติมพลัง แล้วพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเดินทางกันต่อ ทุกคนเห็นด้วยและช่วยกันปูที่นอนริมฝั่งทะเลสาบ เดฟ นักล่าผู้ชำนาญ พบสัตว์เล็กๆใกล้แหล่งน้ำ จึงออกล่ามาเป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้กับกลุ่ม ซู แม่ครัวคนเก่ง เริ่มปรุงอาหารจากเนื้อสัตว์ที่เดฟล่ามาได้ กลิ่นหอมของเนื้อย่างและซุปสมุนไพรสดๆ คละคลุ้งลอยไปทั่วบริเวณ พวกเขานั่งล้อมวงรอบกองไฟเล็กๆ เพลิดเพลินกับรสชาติของอาหารง่ายๆ ท่ามกลางแสงดาวและลมเย็นริมทะเลสาบ ขณะเตรียมเข้านอน ทุกคนเห็นแสงสีแดงเรืองๆ แผ่แทรกเมฆดำที่ลอยอยู่เหนือท้องฟ้าหมู่บ้านที่พวกเขาจากมา พวกเขารู้ทันทีว่าพรุ่งนี้เช้าต้องรีบเร่งเดินทางต่อทันที ทันทีที่แสงแรกโผล่ออกมาในตอนเช้า พวกเขารู้ว่าต้องเดินทางข้ามทะเลสาบที่ดูตื้นใสสะอาดและสงบนิ่งนี้ไป ตามเส้นทางในแผนที่ ทีบอ คนกล้าเสี่ยง เดินลงไปในทะเลสาบคนแรก ด้วยความคิดว่ามันไม่ลึก แต่กลับถูกแรงดึงใต้น้ำดูดตัวเข้าไปจนเสียการทรงตัว Chris และทุกคนต่อแขนกันเพื่อดึงทีบอขึ้นมาจากทะเลสาบได้สำเร็จ เจนสังเกตเห็นการไหลเวียนของน้ำผิดปกติ ราวกับมีแรงดึงจากเบื้องล่างที่พร้อมจะดูดทุกอย่างลงไป นี่คงไม่ใช่ทะเลสาบธรรมดา อาจมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าน้ำตื้น เราต้องระวังให้ดี Chris สังเกตเห็นลำแสงสะท้อนบนผิวน้ำบิดเบี้ยว บ่งบอกถึงความลึกที่ผิดปกติ เขาแนะนำให้ทุกคนเดินอ้อมทะเลสาบจะดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของทุกคน หลังจากเดินอ้อมทะเลสาบมาไกล พวกเขาก็ได้เผชิญหน้ากับหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยเมฆดำ สายฟ้าฟาดลงมาอย่างต่อเนื่อง ราวกับกำลังไล่โจมตีสิ่งเคลื่อนไหว ฟ้าผ่าวาบลงมาเป็นจังหวะ เห็นเป็นเงารูปร่างแปลกๆจากหินขรุขระ เงานั้นดูน่าสยดสยอง และยังมีเสียงฟ้าผ่าที่มีไม่ขาดสายอีก เราน่าจะใช้เส้นทางด้านล่างใต้หน้าผานะครับ มันน่าจะปลอดภัยจากสายฟ้าได้ ฉันเห็นด้วย หน้าผาน่าจะช่วยป้องกันสายฟ้าได้บางส่วน ทำให้เราไม่ต้องไปอยู่ในพื้นที่โล่ง ทางลงอยู่ตรงนี้ เจนพูดขึ้นมา ทุกคนเดินตามช่องทางแคบใต้หน้าผาไป แม็กซ์เดินปิดท้าย คอยช่วยเหลือเผื่อใครล้มเสียหลัก หลังจากเดินด้วยความระมัดระวัง พวกเขาก็ผ่านพ้นหุบเขาสายฟ้าฟาดมาได้สำเร็จ ทุกคนต่างรู้สึกโล่งใจ ตอนนี้พวกเขาเดินมาถึงพื้นที่ราบกว้างที่เต็มไปด้วยบ่อโคลนเดือด สีแดงเหมือนสีเลือด ส่งกลิ่นกำมะถันจนแสบจมูก สร้างบรรยากาศที่ทั้งอึดอัดและน่ากลัว ทุกคนหยุดนิ่ง จับตามองดูบ่อโคลนที่กำลังเดือดปุดๆ พุ่งฟองร้อนกระเซ็นออกมาอย่างต่อเนื่อง Chris คิดหาทางได้ จึงขอไม้ยาวจากซูที่เธอเดินเก็บมาระหว่างทาง เพื่อการประกอบอาหารมื้อถัดไป เราจะใช้ไม้ยาวนี้ลองทดสอบจิ้มดันพื้นดินรอบๆก่อนเดินนะครับ เพื่อหาจุดที่แข็งพอที่จะเดินได้ แล้วก็ใช้มันค้ำยันตัวกันล้มไปด้วย ทีบออาสาเดินหน้าใช้ไม้ยาวทดสอบจิ้มดันพื้นก่อนเดินทุกครั้ง และแม็กคนตัวใหญ่เดินปิดท้ายคอยช่วยประคองคนที่อาจเสียหลักจากพื้นดินที่ลื่น ต่อมาเจนพูดเสริมด้วยความเป็นห่วงว่า อย่าเหยียบจุดที่มีฟองร้อนกำลังพ่นอยู่ เท้าอาจจะพองได้ แซมเองก็คอยให้กำลังใจทุกคน ทำให้กลุ่มเดินหน้าต่อได้โดยไม่ตื่นตระหนก หลังจากข้ามบ่อโคลนเดือดมาได้อย่างปลอดภัย ซูแจกน้ำให้ทุกคนดื่มกันเพื่อคลายความเหนื่อยล้า จากนั้นแซมกางแผนที่ออกเพื่อตรวจเช็คเส้นทาง พบว่าพวกเขาใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว แต่ยังไม่เห็นร่องรอยของหมู่บ้านเลย ทุกคนเริ่มกังวลกับทิศทาง โดยเฉพาะกับแผนที่เก่าที่สิ่งต่างๆ ก็อาจเปลี่ยนใหม่ไปตามกาลเวลาได้ ฮ่า ดูนั่นสิ สายฟ้าแลบที่ขอบฟ้าเหนือหมู่บ้านพวกเรา เดบเตือนกลุ่มว่าต้องรีบนำเครื่องบูชากลับมาก่อนที่หายนะจะมาถึงหมู่บ้าน ทุกคนรู้ว่าทุกนาทีมีค่า แซมและเดบพยายามศึกษาเส้นทางบนแผนที่อย่างละเอียดเพื่อหาทางให้ได้เร็วที่สุด สักพัก Chris ก็สังเกตเห็นพุ่มไม้เขย่าเคลื่อนไหวได้ และรีบเตือนทุกคนให้ระวัง เดบรีบชักธนูเตรียมพร้อม ก่อนจะพบว่ามันคือกวางสีฟ้าอ่อนอันงดงาม นั่น กวางสีฟ้า สัตว์หายากนี้มักจะอยู่ใกล้แหล่งน้ำที่ใสสะอาดที่สุด แซมพูด งั้นถ้าเราตามมันไป บางทีเราอาจจะพบแหล่งน้ำและหมู่บ้านคนป่าก็อาจอยู่ใกล้ๆนะครับ จู่ๆ กวางสีฟ้าก็หันหลังกลับและกระโดดหนีออกไป ทิ้งรอยแสงสีฟ้าจรัสบนสันหลังส่องเป็นทางให้พวกเขาตามไป Chris และกลุ่มรีบวิ่งตามกวางทันที เส้นทางที่กวางวิ่งผ่านนั้นร่มรื่นไม่มีหนามหรือโขดหินขรุขระ เหมือนเป็นทางเปิดให้เดินได้สะดวก ขณะติดตามกวางไป กลิ่นหอมเย็นชื้นของป่าและไอหมอกบางๆ ทำให้ทุกคนรู้สึกสดชื่นขึ้น ความสวยงามและความลึกลับของป่าทำให้พวกเขามีความหวังมากขึ้น เสียงน้ำไหลใกล้เข้ามาทุกที ในที่สุดพวกเขาก็พบลำธารใสสะอาดกลางป่าลึก ใสจนมองหินก้อนเล็กๆชัดมาก พวกเขาเดินเลียบตามลำธารใสไปสักพัก แล้วก็ได้เจอกับสะพานไม้เก่าทอดข้ามแม่น้ำ Chris คิดว่าสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์นี้อาจเป็นของคนป่าที่สร้างไว้ใช้ข้ามไปมา ถ้าข้ามสะพานนี้ไปคงจะถึงหมู่บ้านคนป่าได้ในไม่ช้าก็ได้นะครับ ไอเดียของ Chris ทำให้ทุกคนมีความหวังและเตรียมข้ามสะพานเก่าผุพังด้วยความระมัดระวังทีละคน ทีบอทดสอบเดินข้ามสะพานไม้ให้เป็นคนแรก โดยทดลองโยนหินลงไปบนสะพานไม้ไปก่อน เพื่อทดสอบความแข็งแรงของสะพาน ตามความคิดของ Chris เสียงไม้ลั่นกระทบหิน แต่แผ่นไม้สะพานยังไม่หัก ทีบอเดินต่อช้าๆ โดยจับราวเชือกไว้แน่น เพื่อไม่ให้เสียการทรงตัว เมื่อทุกคนข้ามมาถึงอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัยครบทุกคนแล้ว พวกเขาก็เริ่มมองเห็นหมู่บ้านหนึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ทุกคนรู้สึกโล่งใจและตื่นเต้น หมู่บ้านคนป่านั้นตั้งอยู่ในบริเวณป่าทึบ ล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่และเถาวัลย์ กระท่อมสร้างจากไม้และดินให้บรรยากาศอบอุ่นและก็ลึกลับในเวลาเดียวกัน Chris และกลุ่มเข้าเจรจากับหัวหน้าหมู่บ้านคนป่า พร้อมนำสิ่งสำคัญมาขอแลกเปลี่ยนกับเครื่องบูชาเทพเจ้า พร้อมเล่าให้เห็นใจถึงภัยพินาศแก่หมู่บ้านของตนที่กำลังจะมาเยือน จนได้รับเครื่องบูชากลับคืนมา ระหว่างทางกลับ ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านเริ่มมืดครึ้มราวกับยามค่ำคืน ทั้งที่มันเป็นเวลากลางวัน เมฆดำหนาทึบเคลื่อนลงต่ำ เสียงฟ้าร้องและสายฟ้าฟาดสลับกันดูน่ากลัวยิ่งนัก แม้จะเหนื่อยล้าเพียงใด แต่ทุกคนก็เร่งฝีเท้า ใจเต้นแรง รีบวิ่งฝ่าอุปสรรคกลับมาพร้อมกับเครื่องบูชา ก่อนที่หมู่บ้านจะได้รับภัยพินาศ เมื่อ Chris ก้าวเข้าสู่บริเวณหมู่บ้านแล้ว เขารีบชูเครื่องบูชาขึ้นเหนือศีรษะ เสียงกระซิบแห่งความหวังของชาวบ้านที่เห็นก็ดังขึ้นรอบตัว ท้องฟ้าที่เคยมืดครึ้มกลับสว่างสดใส ชาวบ้านต่างยิ้มทั้งน้ำตา หายนะถูกขับไล่ออกไปแล้ว
ขอบใจพวกเจ้ามาก โดยเฉพาะเจ้า Chris ที่นำเครื่องบูชากลับมา และปกป้องหมู่บ้านเราให้ปลอดภัยอีกครั้ง เออ
ชาวบ้านจัดพิธีเฉลิมฉลองให้แก่ Chris และทั้งหกคนที่กลางลานหมู่บ้าน มีการประดับด้วยดอกไม้และโคมไฟที่ส่องแสงอุ่นไปทั่ว หัวหน้าหมู่บ้านมอบเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์แกะสลักชิ้นเล็กๆ จากหินพิเศษเพื่อขอบคุณความกล้าหาญของ Chris ชาวบ้านต่างตะโกนเรียกชื่อเขาด้วยความภาคภูมิใจ
Chris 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 Chris
ขณะได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อเขาสักพัก จู่ๆ Chris รู้สึกเหมือนถูกดึงลมหายใจกลับอย่างแรง Chris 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 ลูก ตื่นได้แล้วลูก ลงไปทานข้าวกัน เขาลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองกำลังนั่งหมอบคาอยู่ที่โต๊ะในห้องของตัวเองที่บ้าน พร้อมหนังสือเกมปริศนาเปิดค้างอยู่ตรงหน้า Chris งุนงงงัวเงียอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนลุกจากเก้าอี้เดินตามแม่ออกไป ทันทีที่เขาลุกขึ้น เครื่องรางชิ้นเล็กๆ ก็หล่นร่วงออกมาจากกระเป๋ากางเกงของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว แล้วมันก็กลิ้งไปซุกอยู่ที่มุมตู้ลึกๆ ราวกับรอการค้นพบครั้งต่อไป